เอาละครับ นี่ก็มาเบิ่งอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ นี่คือการปลูกฟักทอง หรือว่าบักอึบ้านเฮานะครับ โดยการใช้ระบบน้ำหยดนะครับ เป็นการปลูกบักอึ การใช้ระบบน้ำหยดก็ถือว่าผ่านนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นการประหยัดน้ำไปในตัวนะครับ มื้อนี้ก็อายุก็ได้เดือนมกรา กุมภา ประมาณเดือนกว่านะครับ ประมาณเดือนกว่าๆ ระบบน้ำหยด โดยแซมก็สิเป็นข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพดแซมตามหยดน้ำนะครับ น้ำหยดนี่ก็ถือว่า ถ้าแรงดันสูงนะครับ มันก็สิถือว่าไหล หยดเร็ว หยดแฮงนะครับ ของผมก็สิเป็นแรงดันของน้ำก็สิความสูงจากระดับพื้นดินก็ นี่ครับ แท็งก์ตัวนี้ ความสูงก็ 20 เมตรนะครับ เป็นการปลูกพืชหลังนา ก็สิมีกระเทียมนะครับ เฮ็ดแบบบ้านๆ นะครับ ปลูกแบบบ้านๆ กระเทียม แล้วก็ต้นหอมบัวนะครับ บ้านเฮาก็เอิ้นบัวแดงนะครับ หอมบัวแดง มีบัวแดง อันนี้ก็ช่วงยามมื้อเช้าก็ยังบ่ทันได้รดน้ำนะครับ ก็สิมีข้าวโพดนะครับ การปลูกพืชหลังนา นี่คือต้นหอมนะครับ ดินอาจจะแห้งจักหน่อย เพราะว่าช่วงเช้าน้ำบ่ทันได้หดนะครับ รอน้ำไหลขึ้นแท็งก์น้ำซะก่อน เอาแบบบ้านๆ นะครับ เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮ็ดเรียบๆ ง่ายๆ ส่วนนี้ก็ข้าวโพดนะครับ ปลูกไว้ถ้ากิน ของทุกอย่างนะครับ ปลูกไว้ถ้ากิน ส่วนบักอึก็อยู่ในช่วง ถ้าภาษาบ้านเฮาก็เขาเอิ้นวางมือนะครับ เริ่มวางมือนะครับ วางมือก็คือหมายถึง การวางมือนะครับ นี่นะครับคือการวางมือ มันสิเริ่มท้าวเครือนะครับ หรืออีกภาษาหนึ่งก็คือท้าวเครือนะครับ สิเริ่มวางมือไปเรื่อยๆ นะครับ บักอึนะครับ แต่ละข้อแต่ละข้อนะครับ แต่ละช่วงก้านใบ แต่ละก้านแต่ละก้านนะครับ มันสิมีดอก มีดอกมา อันนี้คือมันสิออกเป็นดอกนะครับ เป็นผลเป็นหน่วยนะครับ มีทุกข้อนะครับ ขึ้นอยู่กับเฮาว่าเฮาสิเอาทุกดอกบ่ หรือสิเอาเว้นดอกนะครับ เว้นให้มันเป็นหมาก ให้มันจับหมากครับ ส่วนทางใน เบิ่งจากก้านสิบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับ คือระบบน้ำหยดนี่ มันเป็นการ บ่แม่นแบบหดผิวดินนะครับ มันสิซึมลงใต้ดิน มันสิมีผลคนละอย่างครับ ระหว่างรดน้ำข้างบนดินกับใช้ระบบหยดน้ำ หยดน้ำมันสิซึมจากทางใต้นะครับ ซึม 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 ซึมไป ส่วนการวางมือเท้าเครือของมันนะครับ <coughs> แต่ละช่วงนะครับ มันสิ <coughs> วางฮาก เดี๋ยวนะครับเด้อ สิวางฮาก เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งตัววางฮาก มันสิเป็นผลดีนะครับ เพราะว่าน้ำที่มันซุ่มรอบขอบ นี่ครับ นี่คือการวางฮาก นี่ครับ นี่คือการวางฮาก ฮากมันจะหยั่งลงไปในดินนะครับ มันสิหยั่งลงไปเป็นช่วง เพื่อดูดอาหารไปอีก ดูดน้ำไปอีกช่วงหนึ่งนะครับ คือจะบ่ได้ดูดน้ำแค่เฉพาะอยู่โคนเหง้านะครับ มันจะดูดน้ำไป มันเป็นของวิถีชีวิตของบักอึอยู่แล้วนะครับ หาตัวฮากมันยึด อายุก็บ่ทันได้หลายปานใดนะครับ เพราะว่าฮากมันบ่ทันได้ออกครับ นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ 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 ขาวๆ เห็นบ่ครับ ฮากขาวๆ นี่คือฮากยึด ระบบน้ำหยดจะมีผลดีก็คือ อยู่ในช่วงนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ซึ่งบักอึก็สามารถดูดไปเรื่อยๆ ได้นะครับ ดูดน้ำจากช่วงนี้ได้ เฮ็ดให้บักอึบ่เหี่ยวครับ เพราะการรดน้ำ บางเทื่อเรารด เราจะรดแต่ต้นโคนมัน เหง้ามันนะครับ จะมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ตอนนี้ได้ 1 เดือนนะครับ ได้ 1 เดือน ความห่างก็ 3 เมตรครับ ระยะห่างจากแถว 3 เมตร ระยะห่างจากหลุมนะครับ 2 เมตร เมตร 50 จั่งซี้ครับ ขึ้นอยู่กับเฮานะครับ แต่ความห่างของแถว 3 เมตรนะครับ เพื่อมันสิวางมือเท้าเครือไปเรื่อยๆ นะครับ จนจอดกัน โอเคนะครับเนาะ